Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. นึกขึ้นได้ว่าอยากคุยเรื่องคน สิ่งแรกที่เราทราบคนมาจากไหนเนี่ย จากวัฒนธรรม จากศีลธรรม จากธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งจากวิทยาศาสตร์ ศาสนา ก็จะมองคนต่างระดับ ต่างวิถี ถ้าพูดถึงคนคือชีวิตที่มันขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ ความรู้สึก วาจา พฤติกรรม ชีวิตคือคน คนคือชีวิต และชีวิตมาจากไหน เป็นคำถามที่มีคำตอบ 108 เมื่อเร็วนี้เขาถามว่าตายแล้วไปไหน เพราะคนที่ยังไม่ตายก็จะไม่สามารถรู้ว่าตายแล้วเป็นยังไงแล้วไปไหน สำหรับคนที่เคยตายและนึกได้ก็จะมาบอกว่าตัวเองเคยตายอย่างนั้นอย่างนั้น ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เป็นเรื่องของปัจเจกอยู่ดี เราคือปัจเจกเพราะเรามีอัตตา เรามีความรู้สึกนึกคิด มีวิถีของการปรุง นั้นคนเนี่ยไม่สามารถจะสรุปในระดับการปรุง หรือในระดับของวิถี หรือระดับของความคิดเห็นได้ แต่คนก่อนที่จะเป็นคนต่างหาก นั่นคือคำตอบของคน <laughs> ก่อนจะมีอัตตาเนี่ยเรามีอะไรอะ เรามีภาวะ ภาวะนั้นเป็นยังไง ศูนย์ ศูนย์ก็แสดงว่าไม่มี แต่ถ้าไม่มีแล้วเป็นคนได้ยังไง แสดงมันต้องมี แต่มีในระดับที่ยังไม่เป็นกิจกรรม หรือเป็นในระดับที่ยังไม่ปรากฏนั่นเอง เหมือนในศูนย์กลางของเมล็ดมันมีต้น มีดอก มีผล มีเมล็ดอยู่ แต่อยู่ในระดับที่ไม่แสดงออก นั้นคนจากระดับนั้นเนี่ยเป็นคนเดียวกันหมด เหมือน 5 นิ้วเนี่ย เราไม่เรียกว่ามือ แต่ในระดับอุ้งมือเนี่ยคนก็จะเหมือนกันหมด 5 นิ้วก็จะเหมือนกันหมด แต่ถ้าเป็นมือเมื่อไหร่เนี่ยคนถึงจะสมบูรณ์ ก็คือระดับที่ไม่ปรากฏกับระดับที่มือ และระดับที่ 5 นิ้ว เพราะฉะนั้นชีวิตคนเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะมองกันยังไง วันนี้เจตนาที่มาคุยเรื่องคนก็เพราะว่า เราถกเถียงกันมานาน ก่อนอื่นปัจเจกบุคคลเนี่ยไม่ใช่คนสมบูรณ์ เป็นการแสดงออกของคนที่สมบูรณ์คือจิตบริสุทธิ์ ปัจเจกบุคคลเนี่ยในเป้าหมายเพื่อจะกลับสู่ภาวะบริสุทธิ์ที่ยังไม่เป็นปัจเจกหรือยังไม่เป็นอัตตานั่นนะ นั้นการศึกษาหรือการปฏิบัติธรรมก็ดีการเดินเหินก็ดี ถ้ามีวิสัยทัศน์ของคนที่หลุดพ้นจากการปรุงแต่งนั่นนะ เขาก็จะมีโอกาส มิฉะนั้นความเป็นคนคือการเสพสุขเสพทางอายตนะทั้งห้าเสพอยู่อย่างเงี้ย คนก็จะไม่มีโอกาสพบ ความจริงของคนคนนั้นเลย แต่เป็นคนที่อุปโลกขึ้นมาโดยอัตตาโดยการปรุงนั่นนะ เราคงจะไม่ไปโทษใครหรอก นอกจากระบบการศึกษาที่ทำให้เราเป็นอย่างที่เราเป็นกันอยู่ อย่าไปโทษใคร โทษยุคกันละกัน แต่ณวันนี้เมื่อได้ยินคำกล่าวอย่างนี้ก็ คิดหาทาง ว่าเราอยากจะพบคนในคนคนค้นคนเนี่ย จะต้องทำยังไง ฤาษีพุทธจรัญมีคำตอบตรงนั้น เพราะเราก็เคยค้นคนมาตั้งหลายสิบปี <laughs> ตอนนี้เราก็ คิดว่าค้น ในระดับที่มัน สบาย ไม่เหนื่อย ไม่ร้อนรนนั่นเอง เมื่อค้นในระดับที่ไม่ร้อนรนก็แสดงว่า ค้นในระดับที่ยังไม่มีกาลเวลายังไม่มีการปรุง การค้นพบคนคนนั้นในระดับนั้นถือว่าเป็นเรื่องของความประเสริฐ ความประเสริฐก็หมายถึง ความที่ไม่มีตัวตน ไม่มีอัตตา 26 ปีที่แล้วเราก็คิดถึงคนคนนั้นแหละ แล้วก็เลย คิดว่าจะ ออกมาเป็นภาษาเป็นทำนองเป็นเพลงได้ยังไงก็เลยออกมาเป็นเพลงหนึ่งเพลงชื่อว่าคนคนคน เริ่มอย่างนี้นะครับว่าในคนมันจะ มีความกดดันมีความผลักดันหรือมีพลังธรรมนั่นเอง ไอ้พลังธรรมนี้จะ พอมองว่าเป็นกิเลสเนี่ยมันให้ทุกข์แต่ถ้ามองว่าเป็นธรรมชาติมันก็ไม่ทำให้มีโอกาส เพราะฉะนั้นคนคนคนหนึ่งหรือคนทุกคนมันจะมีกิเลสตัวเนี้ยหรือมีความเป็นธรรมชาติตัวนี้ที่อยากจะเจริญงอกงามสะสมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกระทั่งหมด ก็เลยแต่งขึ้นมาว่าในลักษณะฉันอยากจะเป็นคนดี มีศักดิ์มีสีและมีเสน่ห์ ฉันอยากจะเป็นเศรษฐีมีเงินมีทอง ฉันอยากจะเป็นเจ้าของ ครองบัลลังก์ มีพลังจัดการนั้นชาญฉลาด เหาะเหินเดินอากาศ ดังใจนึก มีแต่สุขสุขตลอด ปลอดปัญหา มหาฤษีทำนายให้ชีวิต ปีติจิตแจ่มใสในปัญญา ดนตรีชีวาจากสวรรค์ดลบันดาลมันตรา และพรหมนา เวทมนต์คาถา อำนาจวาสนา บรรเลงเพลงจากสวรรค์ เห็นไหมครับว่าในความว่างของเมล็ดเนี่ย มันปรารถนาสิ่งหนึ่งคือเกิด เมื่อเกิดแล้วก็ตั้งดับเนี่ยมันก็กลายเป็นกิ่งเป็นก้านเป็นดอกเป็นใบเป็นผลเป็นเมล็ด ความเป็นเมล็ดเนี่ยเพื่อปรารถนาความเป็นเมล็ดนั่นนะเป็นธรรมชาติของคน คนต้องการไปรู้ที่มาที่ไปของคน แต่กระบวนการที่ทำให้เกิดตั้งดับเนี่ย มันเป็นกิเลสของธรรมชาติ ไม่ใช่กิเลสของคน แต่ทันทีที่เราเป็นปัจเจกบุคคล เราเริ่มคิดรู้สึก มันก็เลยกลายเป็นกิเลสของคน ความต้องการก็เลยแคบลงแคบลงแคบ อันนี้คือสาเหตุของคำเรียกว่าทุกข์นั่นเอง ทุกข์ไม่ใช่ธรรมชาติของคน สติปัญญาปิติปัญญาคือธรรมชาติของคน เพราะฉะนั้นกิเลสของคนเนี่ย กิเลสของคนเนี่ยเป็นกิเลสของธรรมชาติ ขอให้เราเห็นธรรมชาติในคน เราก็จะเป็นบุคคลที่ ตื่นรู้เบิกบาน ห่างธรรมชาติของคน เราก็จะเป็นคนที่มีกิเลส มีความต้องการและมีความทุกข์ ทุกข์เนี่ยเพราะว่าคิดแล้วไม่ได้ ทุกข์เพราะว่าหวังและไม่สำเร็จสมหวังนั่นเอง นั่นคือสาเหตุของความทุกข์ อย่าไปมองว่าทุกข์คือปัญหา อย่าไป มองว่ากิเลสคือปัญหา แต่มองว่าความไม่รู้จักตัวเองนั่นแหละคือปัญหา มันกลับไปหาตัวเอง สงบนั่นเอง เยือกเย็นภายใน สว่างภายในนั่นคือตนเองที่แท้จริง สวัสดี ขอองค์พระสยามเทวาพุทธังสรณังคัจฉามิ เอื้อมหน่วยท่านปลอดทุกข์ปลอดภัยด้วยประการทั้งปวงเถิด